สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามในทางเลข ร่วมน้อยชุดเจาะพอลี่เนาะนะครับ สำหรับมือว่านก็ยินข่าวว่าเขาดีคือเก่าอยู่
เอาเบิ่งผลงานของวันที่ยี่สิบแปดครับ
เลยตามดีมีโชคเนาะไม่ตุ้ยครับมีตัวใดเนี่ย
ครับ
ค่ะผลงานวันที่ยี่สิบแปด ก็มีเข้าแปดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ มีเข้าอยู่
เออสามศูนย์ลืมอีก
สามศูนย์
ว่าที่ว่าอยู่ว่าสิเบิ่งกันสิลืมมันนั่น
เริ่มจะสั่น เอ้า
แม่นอีหลีเองว่า
มีสามศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเข้าอยู่สี่คู่เด้อค่ะ
โอ้ยมาอยากทวงเลย
อันนี้สองเทคนะครับเทคแรกก็ลืมสามศูนย์
เออ
เทคสองกับสามศูนย์นี่คือครับ
ลืม
ว่าสิทวงอยู่เด้ปล่อยเพิ่นก่อนน่ะนะ
เออเนี่ยนอนนี่ไม่ตื่นเนี่ย
อืม
นอนวันนี้
โอ้ยจำได้แต่พ่อใหญ่ลีผู้เดียวคักแน่อยู่ดอก
บ่ได้เบิ่งทางเทิงแม่ว่าหั่น
เออ แปลกดีเลย
ว่าสิว่าโอ้ซุมที่ถ่ายคลิปคือจั่งตลก
ว่าเป็นเราตรงซีเรียสนี่ตลกกันละพี่นะ
อ่ะครับเบิ่งของไอ้ ลาสตาครับ
ลาสตาเนาะนะครับ
ครับ
เอาพอลี่นะครับกับ ให้เขาเด่นเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม
อืม เขาเด่นคือเขาสามนะครับ จับคู่บ่ถือเด้อนะครับแต่ว่าส่วนกาชาติ อ่ามีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับพอลี่จับอะไรกัน
ครับ
แต่ว่าเขาเด่นศูนย์นะครับแต่ว่าให้พี่น้องเอาตัวแดงๆหกตัวไปจับเอาโอกาสมีสิทธิ์ได้นะครับศูนย์เจ็ดนะ
ลม
ครับครับ
พอลี่เนาะ
ค่ะ
อ่ะมามีอันนี้อีกบ่ครับพอลี่
ก็มีชุดยอดนิยม
อ่ายอดนิยมชุดหนึ่งนะครับ อืม นะครับยอดนิยมเนี่ยครับคือกันนี่นะครับ พอลี่กระจับอะไรอีกแล้วนะครับเจ็ดหกเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่าเด่นหกเขานะครับ อ่าตามนี้ครับ พี่น้องก็พยายามเบิ่งเลขเด่นพอลี่
ครับ
พอเด่นพอลี่มันเขาดีอยู่ตามสังเกตเบิ่งเนาะ
เอาไปจับใส่เอา
เออจับเอานะครับจับได้หกตัวเพิ่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
พอลี่เราไปจับหลายคู่ธรรมดาจะจาอื่นเขาหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเนี่ย
อ๋อ
พอลี่เราจับสี่คู่มันก็ธรรมดามันก็ต้องเขายากเนาะ
จ้ะ
เออให้ว่าเรียกจับแปดคู่เขามันก็บ่หลุดเนาะให้มันเข้าพี่นั่นนะครับ อันนี้เขาจับแค่สี่คู่เนาะพอลี่เนาะ ต้องมีโอกาสรู้เป็นธรรมดานะครับ
เอา อันนี้คือบ่มีนั่น
อืม
ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับใส่อันนี้กัน
อืมครับ
มันสั่นตัว
เริ่มกรอบเนี่ย
ลืมเด่นครับลืมเด่นลืมไอ้เบิ้ล
เริ่มเรียน เริ่มเบิ่นเนาะ รถก็คือขึ้นอย่างน้อยเด้อพี่น้องที่ถนนนะครับ
เขากำลังเฮ็ดถนนเนาะ
เออ
กำลังขยายทาง
เดี๋ยววันอีกส่วนมีตุ้ยไป เฮ็ดไตเงี้ยนไม่เดินอยู่ <laughs> เออเฮาไปหา
เงียบเพิ่นว่าไส
บ่แพงบ่คือแม่ติ๋ม
บ่แล้วเนาะท้าทายเด็กแล้วแต่เพิ่นจะ
เออหาหาเอาหาทำเลดีๆ อันนั้นเป็นดังไทยหั่นแม่เฮา
สิแพงอีหยังค่าทางไทย
ครับ นะครับก็
เบิ่งไอ้
ชุดรวมเนาะ
ชุดร่วมครับ
ในวันที่ยี่สิบเก้าเนาะของมื้อนี้เนาะ เอาเป็นตัวนี้ตัวใดแน่ครับ
ชุดรวมมีหกสามศูนย์เจ็ด จับคู่ศูนย์หกเจ็ดสามศูนย์สามหกเจ็ด พิเศษปกติ วี ไอ พี สองแปดหนึ่งสามจับคู่หนึ่งสองสามแปดหนึ่งแปดสามสองเบิ้ลสองสองเก้าเก้าเด้อค่ะ
นะครับตามนี้เด้อนะครับพี่น้อง มาเขาดีสำหรับเลขร่วมพอดีเนาะนะครับ
ครับครับ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็มีแต่เทละซี่เทละหางเด้นะครับคือว่าเขามาแห้งดีนะครับพี่น้องเออก็ล่องเอาเลขร่วมพอดีนี่แหละ ไปหาจับสื่อเบิ่งเนาะพอดีเนาะ
ครับผม
อืมช่วงนี้ล่วงเลขร่วมมาแลกเอาหมู่นะครับ สำหรับในทางพอดีเด้อนะครับ เดี๋ยวชื่อหลายคนก็ล่อค่อยได้เลย หาน้อยพอดีนะว่าแม่นได้ใจดีสั่นนะครับเฮาดีนะครับ
เอามาเบิ่งชุดลาวสตาร์ครับ
ลาวสตาร์เนาะนะขออนุญาตด้วยนะครับ ลาวสตาร์ก็จะมีนะครับ ซีซีเก้าเด่นสามนะครับจับให้ซีซีหาสามสี่สามสี่ศูนย์นะครับเฉพาะกิจพอดีจับให้เจ็ดแปดเก้าเด่นสี่นะครับจับให้ห้าแปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดแล้วก็สี่เก้านะครับส่วนกาชาตินะครับห้าแปดเจ็ดเด่นเจ็ดนะครับจับให้เก้าห้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าแล้วก็สามห้านะครับเอาไว้จะชัดแคปหน้าจอไว้ครับจะไม่ได้พลาดโอกาสของพอลี่เด้อนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชุด ยอดนิยมนะครับปกติวิเศษ วี ไอ พี นะครับได้ไม่ตุยอ่านเด้อนะครับ เอาเสียงสาวๆไปฟังเนี่ยนะครับ
ปากกามันคือจางแต่มันนั่นนะ
ยังว่ามันจางอยู่
อืมมันมือ
นะครับ
อืม
ชัดเจน
ไง
คือขาของหัวตะซื้อหนึ่ง ของปลอมว่าลืมใส่ลืม
ก็เขาก็เปลี่ยนเขาก็เปลี่ยน
ใส่ลืมปิด
ว่าจะซื้อมันคือสิหมดเลย
เอานะครับไม่ตุยอ่านแล้วครับมีอย่างเนี้ย อ่าชัดเจนนะ อืม
พิเศษมีหนึ่งศูนย์เจ็ดเด่นเจ็ดจับคู่ สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแปดสามแปดปกติสี่ห้าสามเด่นสี่จับคู่สามแปดสามสี่สามห้าหนึ่งสาม วี ไอ พี สามหนึ่งสามเด่นสาม จับคู่สองสามสามแปดเก้าแปดสามสามมีแค่นี้เด้อค่ะ
อ่านะครับแคปหน้าจอคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับตัวแดงๆเนื้อนะครับเนี่ยจับเองได้นะครับอืมบางที่เขาสามตัวสองตัวน้องพอลี่เนาะ
ครับ
ผู้ใดมามาพอลี่จับให้กันเนี่ยหกตัวละเป็นจำดังเอกไม่แล้วสี่คนหกคนนี่แหละคุณว่า พี่น้องมาเตยเรียกเอาเลยนะครับ อืม อ่ะนะครับ หน่อยคนเพิ่นก็บ่ได้ให้โชว์ตัวนี้สิเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่หลายท่านหลายอาจารย์เพิ่นจะบ่ได้โชว์ชุดหลักจับให้เนาะ
เพิ่นบ่ค่อยสู้นั่นนะ
อันนี้พอลี่ อันนี้พอลี่ให้เลยนะครับ เลขหกตัวเด่นไม่จับเองพร้อมนะครับ ให้พี่น้องเออว่าพอลี่จับมาแม่นก็พยายามเบิ่งเลขเด่นเราไว้
ยังว่าหาพาข้าวสู่กินแล้ว อยากกินอันใดก็ตักเอาโลด
ครับ เลขเด่นนี่พอลี่ให้มามาเขาดีเด้อนะครับ
ครับ
อืมก็ลองเบิ่งนะครับ
จั่งใดจั่งใดก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเด้อเบิ้ลของพ่อใหญ่ลีนี่ออกดีดีว่าแต่มาแต่เบิ้ลมา
ครับผม ส่วนนี้จับเบิ้ลแม่นเนาะ
มื้อนี้เบิ้ลได้แม่น
อืม
มื้อนี้มีเบิ้ลก็มีสองสองเก้าเก้าครับ
เป็นชุดร่วม
ครับ
ของชุดร่วมนะครับเนาะ
ของชุดรวม
ถือว่าผลงานมีให้ชมเสมอเนาะอืมเห็นหน้าปกเวลี่มันมีหอหนาคนเลยมีแต่ตัวเลขขึ้นเนาะ <laughs> เข้าหลายๆนะครับเนาะแต่ก็ต้องทำใจน้อยเป็นเรื่องร่วมนะครับบางทีก็อาจจะอาจจะบ่ได้เป๊ะๆตามของมันเนาะ
ครับ
เออแต่ว่าเฮามีตัวมักตัวไปจับใส่เอาเหรียญได้นะครับ ชุดจับเขาเรียกอะมีเขามีรุดธรรมดาชุดจอเนาะนะครับเออผู้ใดจับแม่นก็จับได้หกตัวไปจับเอาเองเพื่อให้ได้นะครับ อืม
โอ้เบิ่นเป็นตามาแท้มาสีงามกว่าหมู่แท้
อืมเข้มชัดเลย
ซื้อ
อ่า
เบิ่น
มาใหม่นี่นี่ซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่นะครับ
ซื้อมาใหม่เอามา
เอาพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนคา
คือบ่ชัด
การดินสอนะครับ
ปากกาดินสอ
มันปากกา
เอ
กระดาษ
เพิ่นจาง
ซีเนาะ
ครับ
เบิดแล้ว
เอซี
เอซี
เนาะ
ครับ
ก็มี
โอ้หมดหลายเลย เอ ซี ก็ได้
ก็มี เอฟ ซี โอนมาให้วัดหน่อยหนึ่งเนาะนะครับ
ครับผมครับผม
ได้แล้วเนาะเขาเรียกเนาะ
ครับโอ้ให้โชคๆหมานๆต่อไปเด้อครับเด้อ
ขอบคุณเพิ่นนะ ขอบคุณเพิ่นตั่วเอามา
ครับ ครับอ่า จี เอฟ ซี ให้มาไม่ตุ้ยกับคำมอบเบิดแล้วเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
ครับก็ได้เบิดแล้วเนาะครับเนาะ
เอฟซีท่านใดโอนมาให้แม่ตุ้ยให้ถูกหลายกว่าเก่า
ครับผมอ่ะพอลี่โชว์ชุดร่วมไหมครับ
ครับ แคปไปเด้อ
ตะ
อืมเบิ่น
ครับเด้อ
อ่าแคปไว้เด้อนะครับ
สอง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 
อืม
ครับลองเบิ่งชุดไอ้ของลาวสตาร์
ลาสตาร์เนาะ
แคปไปเลยครับ
รถเด้
ลาสตาร์นะครับ
หลายเว้ยรถมาตลอดเลย แต่ลางหม้องหั้นสิเงียบดีอีหลีเดะ
อ่ะ
ไปลองเบิ่งบ่
ครับเออดีเราไปทางงานทางยุ่งไอ้ตัว
อืม บ่มีรถให้นี่เด้ผู้ถากหญ้ามันจ้ะแปลนเดะ
อ๋อ <laughs>
<laughs>
อ่า
มันเงียบแหม รถหลาย
ครับผม
ชุดยอดนิยมครับ
สุดยอดเยี่ยมครับ
อย่าลืมเอาตัวน้อยๆแดงๆไปจับใส่เอาเด้อครับเด้อหามาไว้ให้อย่างดีคักแล้ว
ตามนี้ได้อนะครับ ชัดเจนเนาะ
ครับ
ครับ
แนวทางก็อยากสิบอกแนวทางใหม่อาจสิเป็นเฮ็ดมาแนวทางไว้ให้เบิ่งนำอีกจักอันก็ได้
ครับผมชมกันมาเด้อนะครับ อ่านะครับมื้อนี้เลขเล่าก็มีเด้อนะครับอย่าลืมเข้าไปชมเลขเล่าเขานี่เด้อนะครับ
ค่ะ
มีทั้งหลักหกตัวเลขสี่ตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าเลขเล่าก็มีเลขไทยก็มีมื้อนี้มีฮอดฟันพร้อม
มีว่าฝัน
ฝันก็ติดตามดีๆเพราะเรียกว่ามั่นใจครับฝันงวดนี่
ฝันงวดนี้รับรองเป๊ะเลยล่ะ
ต้อนรับเลข
อ่า
อ่าเล่าเนาะเขาเรียกเนาะ
มั่นใจมั่นใจสูงบ่ว่า มันโดนแล้วบ่ได้มาฝันใส่เลาเลาหลายงวดแล้วบ่ฝันใส่
ครับผม เอาให้โชคให้มาน้ำพอลี่ครับ สวัสดีครับ